ตำรวจและทหารรวม ห้าสิบ นายตั้งจุดตรวจบริเวณทางคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมหานครหลังจากมีรายงานว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการท่องเที่ยวโดยจะใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวน สองพัน คันซึ่งเจ้าหน้าที่ได้วางกรวยบีบเส้นทางและให้สัญญาณหยุดตรวจแต่กลุ่มวัยรุ่นได้ขับรถย้อนสวนทางกลับเพื่อหลบหนีโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงสามารถจับกุมได้ สองร้อย คันซึ่งรถจักรยานยนต์และผู้ขับขี่ที่ถูกจับกุมได้เป็นวัยรุ่นอายุไม่ถึง สิบแปด ปีและเป็นผู้ที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีแต่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่โดยส่วนใหญ่รถจักรยานยนต์มีการดัดแปลงสภาพ จากการสอบสวนเบื้องต้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดได้นัดหมายกันทาง เฟซบุ๊ก ผ่านกลุ่มต่างๆโดยมีกลุ่มทุเรียนนนท์เป็นกลุ่มหลักเพื่อนัดพบและออกเดินทางในเวลา หกนาฬิกาผ่าน หก จังหวัดคือพระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี สิงห์บุรี ลพบุรี และอ่างทองเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรี พลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าการนำกำลังทหารตำรวจเข้าจับกุมเป็นเพราะได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าพบกลุ่มวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์เกาะกลุ่มกันกีดขวางการจราจรทำให้เกิดรถติดขัดหลายช่วงและเมื่อตั้งจุดสกัดจับก็พบว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายเรื่องการดัดแปลงสภาพรถผิดพระราชบัญญัติจราจรไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ขณะเดียวกันเมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันนี้ก็มีการจับกุมกลุ่มรถจักรยานยนต์จำนวนมากขับขี่ซิ่งกวนเมืองที่บริเวณสะพานต่างระดับท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายพัทยาใต้หลังสกัดปิดล้อมสามารถจับกลุ่มรถจักรยานยนต์ได้ทั้งหมด เก้า คันส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวอาหรับ จึงได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดมาทำการตรวจสอบและออกใบตรวจยึดรถจักรยานยนต์มาเสียค่าปรับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าหลังจากได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาได้ทำการกวดขันและตรวจสอบกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ออกมาทำการซิ่งกวนเมืองสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้าน อีกทั้งยังมีกลุ่มรถยนต์ที่มักชอบเปิดเครื่องเสียงประชันความดังตามชายหาดเป็นที่รำคาญแก่ประชาชนอีกด้วย
คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของเด็กแว้นนะเส้นทางพัทยากรุงเทพนะคะเราจะไปพูดคุยกันกับท่านพลตำรวจโทดรเรืองศักดิ์จริตเอกนะเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะ
ก็มีชาวอาหรับอะไรแบบนี้
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยผบ.เรืองศักดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอรุมาครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ รับฟังสถานีประชาชนอยู่นะครับผม
ค่ะในห้อง
ดูทีวีครับ
ค่ะในห้องส่งของเราอ่ะนะคะท่านผู้ช่วยคะมีอาจารย์เจษฎาจากสภาทนายความร่วมอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวก็
ครับผม มีมีอาจารย์อะไรนะครับเดี๋ยวจะเรียกอาจารย์อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียนถามท่านผู้ช่วยเรืองศักดิ์นะคะว่ากรณีเด็กแว้นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารร่วมมือกันนะกวดจับมาได้นี่มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะท่านแล้วดำเนินคดียังไงบ้างคะท่านคะ
ฮัลโหลอาจารย์ ครับคือก่อนอื่น เรียนให้คุณอรุมาและพี่น้องประชาชนทราบนะครับผม
ค่ะ
ในส่วนของเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่ ได้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีกลุ่มได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับขี่รถจักรยานประเภทต่างๆนะครับไปตามเส้นทางที่มาจากรอบๆมาจากส่วนหนึ่งก็มาจากกรุงเทพมหานครแล้วนะครับบางส่วนก็มาจากปทุมหรืออยุธยานะครับลพบุรีก็มุ่งหน้ามาทางเส้นหลักๆก็คือเส้นพหลโยธินแล้วก็เส้นมิตรภาพนะครับมุ่งสู่
ค่ะ
ที่เรียกว่าแถวน้ำน้ำตก น้ำตกเจเจสาวน้อยนะครับแล้วก็อุโมงค์ต้นต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้นะครับผมครับ
อ๋อนครนายกอืม ค่ะค่ะ
อุโมงค์ต้นไม้เนี่ยครับก็อยู่ในเขตมวกเหล็กสระบุรีครับผมครับครับครับ
ค่ะ แล้วก็นายก
ครับทีนี้เขาก็ก็ก็มากันเท่าที่ได้รับข่าวสารเนี่ยก็ได้รับก็มีการติดตามซึ่งต้องขอบคุณตำรวจทุกฝ่ายนะครับแล้วก็อาสาสมัคร แล้วก็ตำรวจทางหลวงซึ่งดูแลอย่างเข้มแข็งนะครับและตำรวจภูธรร่วมกันอย่างดีและก็ได้รับส่วนที่กำลังจากหน่วยทหารในต้องขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับซึ่งทางสำนักงานชาติเองเนี่ยมีมาตรการเข้มเป็นสามเสาหลักอยู่แล้วนะครับอย่างที่ทราบกันก็คือมาตรการป้องกันก่อนเกิดเหตุนะครับซึ่งเรานี้ปฏิบัติการภายใต้ยุทธการป้องกันไม่ให้ผึ้งทำรังนะครับคือหมายความว่าเราจะไม่ให้มีการรวมตัวกันจำนวนมากๆเป็นหลักเรือนเรือนร้อยเรือนพันนะครับซึ่งการปฏิบัติการเช่นนั้นจะกระทำได้ยากนะครับเราจึงมุ่งสู่มาตรการป้องกันก่อนเกิดเหตุเพราะเราว่าเด็กๆและเหล่านี้ก็คือเด็กและเยาวชนของชาติเพราะว่าอนาคตของชาติก็ฝากไว้เด็กเหล่านี้นะครับและเด็กเหล่านี้เราก็พยายามมุ่งส่งเสริมด้วยก็ทำความดีนะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะท่านผู้ช่วยคะ
ในส่วนมาตรการที่สองเสาหลักที่สองคือเสาหลักของการบังคับใช้กฎหมายและเสาหลักเสาหลักที่สามที่เราทำดำเนินการอยู่ก็คือเราได้มีบูรณาการจากความร่วมมือหน่วยต่างๆทุกภาคส่วนช่วยกันนะครับครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของการดำเนินคดีกับเด็กๆเหล่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้เขากลับมาแว้นอีกมาซิ่งกันอีกนะคะตำรวจมีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับ คือในส่วนนี้ที่ผมเรียนได้ทราบแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจปลายเหตุนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปลายเหตุตรงตรงดังกล่าวเนี่ยผมก็จะขอกล่าวในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่นะครับซึ่งเน้นย้ำเรื่องมาตรการบังคับใช้กฎหมายที่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าในมาตรการอ่อนและแข็งเนี่ยต้องควบคู่กันไป คือถ้าพูดในลักษณะที่เท้าความไปก่อนที่จะเด็กแว้นเนี่ยจะอยู่ในถนนเนี่ยเพราะเราตำรวจเราเองเป็นผู้เฝ้าถนนนะครับนี่ก่อนที่น้องๆเด็กๆเราเนี่ยจะออกจากบ้านออกจากชุมชนมาอยู่ในถนนนี่นะ ผมก็จะมีแนวคิดที่เรียกว่าเราควรจะเป็นรั้วบ้านที่เข้มแข็งนะครับรั้วบ้านที่เข้มแข็งต่อมาก็มีรั้วชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ ที่ที่ออกออกมาจากพ่ออกพ่อแม่จากผู้ปกครองผู้บิดามารดานะครับคือเนี่ยบางครั้งผู้ปกครองบิดามารดาเนี่ยไม่รู้เลยนะครับนอนอยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกันเนี่ย เที่ยงคืนก็ดับไฟนะครับแล้วกุญแจก็อยู่ที่เดิมเนี่ยจนกระทั่งตีสามตีสี่ตีห้าตื่นตกใจนะครับมีตำรวจแจ้งว่าบุตรของท่านได้มีอยู่กระบวนการเด็กแว้นและก็มีถูกจับกุมอะไรต่างๆเหล่านี้ หัวอกทุกเราโตของพ่อแม่เนี่ยครับนะครับศึกษาเนี่ยทุกคนต้องรักลูกตัวเองอย่างมากเลยใช่ไหมครับตรงนี้เองตำรวจเองก็ต้องดูถึงมาตรการของเด็กเหล่านี้นะครับและต่อหัวอกของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูแลเพราะฉะนั้นรั้วบ้านต้องเข้มแข็งรั้วชุมชนต้องเข้มแข็งแต่ในการในสิ่งเหล่านี้จะ มาถึงตัวตำรวจเองเนี่ยตำรวจเองต้องพยายามทำเต็มที่ครับผมขอยอมรับว่าต้องขอบคุณตำรวจซึ่งมีภารกิจมากหลากหลายหน้างานอยู่แล้วเนี่ยก็พยายาม จัดแบ่งกำลังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรักษาราชการรักษาราชการแทนผบตรนะครับท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจเนี่ยท่านย้ำเรื่องนี้มากในส่วนที่จะ หาทางมาตรการป้องกันแล้วก็เอาความเดือดร้อนกับประชาชน เพราะเด็กแว้นเนี่ยมีทั้งเด็กมีเยาวชนมีทั้งผู้ใหญ่นะครับเป็นส่วนสามส่วนรวมกันอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะเป็นต้องใช้คือมาตรการบังคับใช้กฎหมายนะครับแต่มาตรการก่อนเกิดเหตุเนี่ยเราเราได้พยายามเป็นนะครับที่พยายามตั้งแต่สืบเสาะหาข่าวนะครับได้โดยเฉพาะแหล่งที่เด็ก
ค่ะ
เด็กน้องๆเหล่านี้จะไปรวมตัวกันนะครับเช่นร้านแต่งรถหรือร้านเกมอย่างเงี้ย นะครับเราก็ให้สายสืบไปช่วยซึ่งเราทำงานร่วมเป็นเรื่องยินดีครับหัวหน้าโรงพักเนี่ยก็ระดมกำลังตำรวจทั้งหมดไม่ใช่เพียงโค้ชตอนนะครับฝ่ายป้องกันปราบปรามฝ่ายสืบสวนแม้แต่ฝ่ายสอบสวนก็มาช่วยกันนะครับฝ่ายสอบสวนเนี่ยก็ต้องทำงานหนักนะครับเพราะว่าเด็กเยาวชนอย่างนี้มีทั้งเด็กเยาวชนมีทั้งผู้ใหญ่ต้องแยกสำนวนการสอบสวนกันแล้วเราก็ทำขยายความไปถึงขั้นสำนวนการสอบสวนให้ให้รอบคอบตามไปถึงขั้นอัยการนะครับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนนั้นในความยุติธรรมไม่เกิดความเป็นธรรมหมดทุกฝ่ายนะครับครับเราทำทุกฝ่ายเลยนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ช่วยผบตรท่านดรเรืองศักดิ์จริตเอกอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับยินดีขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะให้รู้ว่าเป็นนโยบายที่ทางตำรวจเขาเร่งรัดในเรื่องนี้นะคะเพื่อให้เกิดผลถามอาจารย์เจษฎานะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ทางท่านผู้ช่วยผบตรเรืองศักดิ์บอกมีทั้งเด็กและมีทั้งผู้ใหญ่นะการดำเนินคดีนี้เขาดำเนินคดีกันยังไงคะต่างกันไหมคะอาจารย์คะ
จะต่างกันครับในเด็กที่อายุ ยังไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
กระทำความผิดเนี่ยก็จะไปขึ้นศาลเด็ก
ค่ะ
นะฮะก็มีศาลเขาเรียกว่าศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับตอนนี้มีทุกศาลจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีที่เป็นเด็กเนี่ยมันมีมาตรการอันนึงเป็นมาตรการทางกฎหมาย นะฮะที่ท่านรองผบตรเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงนะครับ
ค่ะ
นั่นคือมาตรการตามพรบคุ้มครองเด็ก นะฮะในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเด็กพวกนี้เนี่ยจะถูกถือว่าเป็นเด็กที่มีความเสี่ยงในการกระทำความผิดซึ่งศาลเนี่ยจะกำหนดมาตรการต่างๆได้รวมทั้งกับสามารถจะเรียกกับผู้ปกครองมารับรองดำเนินการได้นะฮะพ่อแม่คนที่รักลูกมากๆซื้อรถ
แพงๆให้รถเร็วๆนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ รถเร็วๆแรงๆเนี่ยให้ลูกเอาไปใช้พวกนี้จะต้องมาสู่เข้าสู่กระบวนการทางด้านนี้หมดนะครับแล้วก็ไม่ควบคุมดูแลลูกเวลากลางคืนยังอุตส่าห์เอารถออกไปได้อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยจะมีความผิดตามพรบการคุ้มครองเด็กด้วยถ้ามีการกำหนดมาตรการต่างๆไว้แล้วเนี่ยไม่ไม่ทำตามมีการเอาเด็กไปฝึกอบรมได้ไปอบรมได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในกฎหมายของคุ้มครองเด็กด้วยครับถ้าใช้กฎหมายนี้ก็อาจจะมีพลังมากขึ้นอีกส่วนผู้ใหญ่ก็ว่ากันไปตามผู้ใหญ่
โทษ อืมค่ะคราวนี้มาถามถึงเรื่องของกลางนิดหนึ่งนะหลายคนถามเหมือนกันนะคะว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่เขาไปแต่งกันมาหรือแม้แต่บางคันไม่ได้แต่งมากมายนักของกลางเหล่านี้เนี่ยตำรวจเขายึดไว้เลยได้ไหมหรือว่าเดี๋ยวพอปล่อยกลับออกมาคืนเดี๋ยวก็ไปซิ่งกันอีกได้ไหม
ครับ ครับ ถ้าของกลางที่มีไว้ที่กฎหมายห้ามมีแล้วมีไว้เนี่ยอันนี้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยึดไว้แน่นอน
เช่นเช่นอะไรคะอาจารย์ห้ามมีแล้วมีไว้
ยา ยาเสพติด
อ๋อ
อันนี้ต้องยึดแน่นอน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากรถเนี่ยถ้าเป็นรถที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็ยังจะไปยึดตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ
มอเตอร์ไซค์แต่ง ค่ะ อ๋อค่ะ
ต้องไป ยึดไว้ช่วงในระหว่างที่กำลังดำเนินคดีอยู่เพื่อใช้ประกอบในการเป็นการพิสูจน์ความผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วพอพิพากษาเสร็จก็
อาจจะต้องคืน
คืนรถไป
ครับ
แล้วในกรณีที่เขาบอกว่ารถนั้นไม่ใช่ชื่อของเด็กล่ะอ่าเป็นรถคนอื่นเนี่ยต้องรอให้สิ้นสุดการพิพากษาไหมคะหรือว่าสามารถขอนำรถออกมาไว้ก่อนได้
กระบวนการในการขอของกลางเนี่ยในระยะหลังเนี่ยจะมีการขอคืนได้แม้คดียังไม่ถึงที่สุดแต่ว่าอาจจะต้องเอาหลักประกันไปวาง
ค่ะ อืม
ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ต้องการจะให้เอา
ค่ะ
ของกลางเนี่ยไป ไปแสดงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเอาละค่ะนี่ก็ให้เป็นความรู้กับพี่น้องประชาชนนะคะใครมีลูกมีหลานดูแลดีๆนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เจษฎาอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ไปเข้าช่วงเปิดตาเลยนะคะวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการทำ